ค่ะ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้า พระครู อุดม วรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ เจ้า พระสงฆ์ทุกรูปนะคะ ท่าน เรียนท่านปลัด จังหวัดเลยนะคะ ท่านเริงชัยชัยวัฒน์ ท่านนายอำเภอวังสะพุง ท่านโสพลสุวรรณรัตน์ พร้อมด้วยภริยา ท่านสมาชิกสภาจังหวัด หัวหน้าหน่วยราชการ ญาติธรรม ที่ เคารพทุกท่านค่ะ ตัวดิฉันนางเปล่งมณีเร่งสมบูรณ์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย นะคะ วันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ตัวดิฉันตั้งใจที่จะมาร่วมงานบุญ นะคะ ที่ทาง พระครูสมบัติ ท่านได้จัดกิจกรรมดีๆ ด้านธรรมะ มาโดยตลอด ซึ่งตัวสสเอง ตัวดิฉันเองก็พยายามที่จะมาร่วมกิจกรรม แล้วก็เห็นคุณงามความดี เห็นความงดงาม เห็นผ้าขาวสะอาดอยู่ด้านหน้า ซึ่งการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้นะคะ พระองค์ท่าน พระอาจารย์สมบัติท่านก็ได้ตั้งใจที่จะจัดงาน ในวันที่เป็นวันสากลโลก คือวันวิสาขบูชา ซึ่งจัดกิจกรรมถึงสามกิจกรรมร่วมกัน นะคะ ไม่ว่าจะรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ได้ มอบ ศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาสำคัญ และระลึกถึงวันตรัสรู้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระองค์ท่าน พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ เราก็รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่ทำให้เรามีศาสนาที่ดีในการครองตัวครองตนในสิ่งที่ดีที่ชอบ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการส่งท้ายวันสุดท้ายของ ปีพุทธยันตี และกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งคือวันจูงลูกจูงหลานเข้าวัดในวันอาทิตย์ นะคะ เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าหลังจากพวกเราแล้วนะคะ ก็จะลูกหลานเรานะคะ ที่จะเป็นผู้ที่ สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ถ้าเมื่อไหร่ เราว่า นำลูกและหลานมาวัดแล้วทำให้เกิดความวุ่นวาย ก็จะไม่มี ทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พระอาจารย์สมบัติท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจากวันนี้และอนาคตของพระพุทธศาสนาของเรา ตัวสสเปรมณีเร่งสมบูรณ์สุขนะคะ ก็พยายามที่จะร่วมกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันทุกเรื่องนะคะ แต่สิ่งสำคัญวันนี้ที่สสนั่งอยู่ข้างหน้านี้ และได้เห็นผ้าขาวนะคะ แล้วก็ได้เห็นพวกท่านที่ตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ ไม่ว่าจะวันนี้งานนี้และงานที่ผ่านมาและงานต่อไปนะคะ ในการที่จะทำยังไงลดกิเลส ลดละเลิกอบายมุข แล้วก็นั่งสมาธิทำให้จิตให้เป็นสะอาดนะคะ ตัวสสเปล่งมณีก็ขออวยพรให้สิ่งที่ท่านตั้งใจทำในการนั่งสมาธิในการร่วมกิจกรรมไม่มากก็น้อยที่เราตั้งใจในการคิดดีทำดีแล้ว ก็ขอให้ผลบุญกุศลที่พวกท่านนะคะ จงได้รับความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ พร้อมด้วยครอบครัวนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ
สาธุ